นี่ละแกแต่บล็อกดอดอว่ากะเนาะผูกกะดิโกกะเดหมูปาปีบกูนาสาระมาติสกอโดโดจาลิตนี่ใหญ่ขอดือตากอร์เซฟโอยโหลตากพคมฮับเปวะอะกูนายมาละตากละกะสิจะโกเนาะตากซอลาปุกุยตพอเนยเตบะคะเลอะอะเว่เมอลายอัตฮะอู้พูกดอตบลอดอ่ามาเลเซียกอกโคดอทักสีที่เราดาแล้วเวบอกกอปูเนาะนกอจาเลตเกรออู้ทฮอบาทเกรอกวยบะปาตรอบะชะเฮคุสู่เวดะ ดอบกะมาทางซ้อนเนเตดูเนบาตักแขวตายาเลกะเลดูตางวนนะตะมีบาเนออตาทีลอตายีเนเมวะระตักปะตุตะดุนอเลทิชะกอชอบาชะตะนะเกนอออเวปะกะเตลูลูนอออเวตะเกทออะสุสะนอตะมีบาดะปะเตสินอปะกะเลกวากะดอเลตางซอตะไขปาลอวะระสนะรีลาพุกุ่ยเล อาเซียนนิวส์หนอ AEC ไกวลาเวดาชายแดนตักทหารเมียนมาใช้เครื่องบินโจมตีทางอากาศกลางดึกมีผู้อบพยพเพิ่มเป็นสองร้อยสิบห้าคนอาเซียนนิวส์แต่เวลาเวดาดีอีเลอที่จะก่อเชลเลอเฮียก็เรนเน ปยอสืเส้นผซูดากะบออยู่ในคารวตาเลมุนนายอดอกกับ้าเคมือหาพลอให้ขอเลยก็เจเตเข้าไปอันนอกรีอาททเวด้าคร์ลาเชีที่กี่ยาแต่ชีวเยอะกันนี่หรอตลอดกเลเกทอสับเพล่เนาะเป็เลกว่าตะกอยชั่วโมงดอกเวลากว่าทางซอเวด้กับสินยาเวด้าลีเนาดอแพจะชีคุยซอเดอตาตึมยัยเลยชีคุยซอเนาะเรามือวาทอต่กับ ปะนป็กับテーマนดีเนี่อ่เล่ตวามือกบปาช้ลนาะล้วตาทีชกออเนาะเลก็ตะเด็กกปอยช่ก้ชวเู้กลัวนีเนี่สนะเนาะดตาสูวก็ไดกับบอยู่เนี่ยขาเราเวด้าตาเราตาเกลเนกวด้เลยมอพาสู้ตมอพาสูป็นเสียงที่โอ้เปเลย โอเลเมเลลอลอโอเลเมทรเฮลลอเดกัตเดลเวด้ากเนจูเนาะบะเมโอเลแบกลอเฮทอดากัตเดลเวด้าทีรอซีอาวเวราเนออเดตอชอดาเก่พล่พินิอาวเนมอฟาซัวเกลนหนึ่งลอดาพินเนเนาะอะกุตะเนจอจูเวด้าเดกอจอตแตเนคิกิโลรอเนาะอะกุตะเนปูอาลาโอเลมอฟาซูลคอร์โปเวร์ฟานะอาวเวดากะ บ่ปลิดจอบบ่บักเขขอบ่ได้ละซุมเมวว่าตะกป้าขอหลบไปหยอดสู่กับบ่อยู่แห่งคาลตาดบ่แห่งขออุเวลาเลยก่อบ่ได้ห้วยปลากองตะละห้วยปลากอดื้อจะแลก็บ่ปักขาอยู่เลยแม่ฉ่อเลยยาเลยพูซักควันแบ่ให้ลอดอเดกาเดปันตราไปให้กุยอบปือกลัวยาเลยมาฟัดสู่เอห้วยปลากอที่ครูบ่เนเนาะอือเอาเวลาเนี่ยเนาะเมวตะกซอเนาะ เมืเวลาแม่ละมาอาเปอรตาบนคันเนจ์อำเภอแม่ละมาจังหวัดตากเาเตมจานเนี่ยดอเลยโยอัศลเลสุโคก่อกเวลาเลยคันเอกนักตกรเรือนติพตระการเนอเวลาเมื่อเวลารัชมนุษยคขู่กวาดเวตาลอเลยเลยเฮกุวเฮเลเกชิลอเลกอชฮายเบจเจ้าเต้ก็ว่าฮ่าอำเภอชายแดงเนาะ อาคู้านเนอาว้ด้เราอาวะด้ตากลือเลต่เบียโยเฉพาะกิจเนาสเปเซอร์อสุขีดผ้าเนากับปับคู่ทอรอสาดอจับเปตับปราซิดผ้าเนะกว่วาทแวเวดาปัวเล่อ่าเฮคเคมือหาผัวซผ้าแลตาดูตายาดีต่อเลยซึดจดนในตากอตาเคตานาตาโก အစကသစကရခခ့ခနင်အ်တအက်သာောာခန်လပ်ြာဖလု်ကောဝလွ်ပကောအြာအသောကာချလောနောအပလအကောသ်ြသလ်သတန်န်ပခ်ကကခ်ခရ်အခစရိခေကပောမှတှိထိကသောဖောပော်ခရ်ြိစကဖစပောမှုရရိက။ เฮียวแตงซอลลอตติลาเชยลอโอเคอ่ะเนาะเปกะเลกัววาแตงซอกกวยเวชัวเมงยาเตเวดาลอฉอดาตาลเลอร์ฟุราจมานูเนเตเวดาหน่อยเฉพาะกิจเนาะปอบคู่เราสัตว์ฝึกพาสู้เซชิเยเนาะเปกะแตมาอักไซโคลเซชิเยเนาะดอเปกอลเมรมาจิดอเลอ ปปราตะกบปาจีดอเวดาิตริดดุมะนอมาเจอเวด้าแลให้เขมื่พลอดีสอลาคโพเกวอขยนอมาเจอเวดานอจะดูหลอโตเวบาตาเกิไขตเวดาดิเน่นนอดอกตะกาดีบ้านเนอแต่เวดาดีสืสิพเนอเวปับคูทลอสาดอกขอเวด้า ตบ,บ,ตบ,บ,ตบดติดาเบเนาะดอฮีเนเวตัสตกเวทีว่าเฮชอลอเวดัลทีติกอ,อเชอเมดิโซลกับเอร์คาเวดาอธิโกอาตามิตาเนาะก่อเตอาินลากปอยดิโตเลเพื่อไปยอมใกนดอปล่ละ ကညောတတူဖလက်စမိုဒိုမေရစ်စုတ်ဟက်ကော်စူကူဝဲတကယ်ခမျိုးနော်ရุกလ้ําအာธิပတ်တိုင်းနော်တာခနေတာအဘားနော်မေတာလာပကေတော့လောကွာထွဲဝေဒပလာခေမှုဟာပ္ဖစ်ဖာဒေါပကလာဦးလတိကလိုနီလောယောကောဖစ်ဖာအတဘီတဘစစ်ကောနော်တေဝဒိနေဒီစောလေတကယ်ထောဝေဒာတာလောပိလောဖုတေဂေအဝဒာနေမအစုတ် ก็ว่าด้เลยเฉพาะกิราชมานูเดสุพัสสชิยะอตัมมาและคือเดเปกโกอดเปรประเสพพาเลเพราะกัวแม่มาดอ่าตาเรตตาเกลนี่หนอเอาไว้ได้เป็นเมเตลุโลเปบาจิบลูเอาไว้สิ่น้เนาะบาซิบลูอโคนาเสพพาาซิบลูสืโคดอเปรประเสพพาและเฮตาเรดุเนอะเอาไว้ได้ด้วยตาพิตามารีกาหล่อชั่วโมงเนอะ เอาไวก็บักว่าทวรเว้อ่าเปล่าคือมือหาปลอดเสื้อผ้าเรอกก็บ้คือเสื้อกอดาทีไใคตะกูด้วยเดทีเดอตากอเสีค่ะเนาะตาอ่อนเลยยองกับเตอร์เดือดชั่วโมงกับแม่ืมามายาดเดอไม่ไม่บาบบเปบบึบส่หยเขงเนาะก็มีแต่ตาเวนี้เนาะก็อเต้นเนาตาไม่มาตา่ใญแล้วคตรน้าเสื้อผ้ายอนี่และเอาวด้ีมดามาเวด้หลอดที่ลอเชเนาะบาชาตนาเกลือตามีสมอ ဒါတပိတာဘာခရီးက म्मे हुए ဒီ ठी को कोबि दे मावे आ सो ဘာမာ वे နော်နော်တက်ကေပပသာတော့ဝဲအစဒီလဲနေမေော်လာဲလက်ကတော့စကိုတတ်တော့အန်ဝါဣဗရာဟီဒ်တက်စီချိနဝတ်လွဝေဘောကောပူတိမေဟောပတ်တူတတ်တူဘာချာတနေအဝဲကဘောယူခါရတာဟွန်းဣဘာဘာက म्मे และตั้งซอกเวรคาเตเวดากว่าแหลท่อเวรดาไปยออสื่อกันเลยต่าจะต่ออาคมยงเลืดกว่าแต่หน้าเนี่เวดาไม่เอาไรบ้างเลอก็เม่กว่าแล้วก ok so ็สู so. So, <Wow. S 1> so. Then, ้เราตามกาคุยเรากิตุตาดึก so ว่แต Mont ่หน้า right นี so, mean, ่อเอาบ้าอาคุต so ัน so นี่ตาดุตายาเดต้าเศรเดตาทุเพลก็เลอเอาไว้สตาเห้ขาดเราเด้ก็บอยู่ตามซีมาวบ ပဋိပုကဖုန်းနဲ့နမကေကနာကေပွားတူလွန်တဲ့စီလပါကော်ပြူမာကာဒီနေနော်ဒီကတဲမှာပဲတော့ဝဲဩချူခလနဲ့ထော်လေထော်ဘေမြစ်ကြည့်ပစ်စုံတမန်ပေါတားခြာဒီတော့ပဲလျှောက်တော့ပြန်ရပွဲတော့တိုင်ကြပကေဟာတဒူ